ค่ะในทุกวันจันทร์แบบนี้นะคะเราจะมาติดตามนะคะจับตาสวชุดใหม่ 67 กันนะคะวันนี้เราขอนำเสนอคลิปของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จัดทำรายการกกต.ขอบอกค่ะตอนเมื่อผู้สมัครรับเลือกไม่มีชื่อหรือว่าถูกลบชื่อออกก่อนวันเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา
วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง เมื่อผู้สมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา ไม่มีชื่อ หรือถูกลบชื่อออกก่อนวันเลือกสมาชิกวุฒิสภา จากคำถามที่ว่า เมื่อไม่มีรายชื่อ หรือถูกลบชื่อออกก่อนวันเลือก ผู้สมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา สามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้าง ในเรื่องนี้ขอตอบว่า เมื่อไม่มีรายชื่อ หรือถูกลบชื่อออกก่อนวันเลือก ไม่ว่าจะเป็นในระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ ผู้สมัครรับเลือกมีสิทธิ์ยื่นคัดค้านต่อศาลฎีกา ภายใน 3 วัน นับตั้งแต่ประกาศรายชื่อผู้สมัคร หรือตั้งแต่วันที่ผู้อำนวยการเลือกสั่งลบชื่อ แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ
ซึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนปีนี้นะคะ ก็จะเริ่มมีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวชุดใหม่แล้วค่ะ และแน่นอนว่าการเลือกในครั้งนี้จะแบ่งเป็น 3 ระดับก็คือในระดับอำเภอ ระดับจังหวัดและระดับประเทศ บัตรเลือกตั้งมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็ในเรื่องของการกำหนดหมายเลขประจำตัวจะมีเกณฑ์ยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้เราไปพูดคุยกันกับคุณอำนาจผุดดี ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับคุณสุนิสาคุณปรมาครับ
ค่ะ
ค่ะท่านผอ.คะในเรื่องแรกที่เราอยากจะสอบถามเลยเรื่องแรกก็คือในการกำหนดหมายเลขประจำตัวของผู้สมัครในแต่ละกลุ่มในการเลือกแต่ละระดับเนี่ยการกำหนดหมายเลขเรามีหลักเกณฑ์ยังไงคะผอ.คะ
กำหนดหมายเลขประจำตัวของผู้สมัครนะครับ โดยจะยึดหลักเกณฑ์ตามตัว
ค่ะ
อักษรพยัญชนะไทยนะครับ ตามตัวอักษรครับ
ของชื่อจริงหรือว่ายังไงคะ
ครับก็จะเรียงลำดับไป ชื่อจริงครับชื่อจริงครับชื่อจริงครับ
อ๋อก็คือกอไก่ก็จะได้หมายเลขต
ครับก็จะเรียงตามตัวอักษรไป้
นๆ
ครับครับ
แล้วอย่างนี้หมายเลขประจำตัวผู้สมัครในแต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะสำหรับพอมันมีการกำหนดออกมาแล้วในเรื่องบัตรเลือกตั้งแต่ละระดับเนี่ยจะมีความแตกต่างกันด้วยไหมคะ
ครับครับ บัตรเลือกตั้งในแต่ละระดับเนี่ยนะครับระดับอำเภอระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศเนี่ยซึ่งในแต่ละระดับเนี่ยก็จะมีการเลือกกันอยู่2รอบนะครับ
ค่ะ
เลือกอยู่2รอบเพราะฉะนั้นเนี่ยบัตรเนี่ยก็จะมีอยู่2ในแต่ละระดับเนี่ยนะครับมีเลือก2รอบบัตรก็จะแตกต่างกันครับในแต่ละรอบครับอย่างเช่นในเลือกระดับอำเภอในรอบแรกเนี่ยนะครับรอบเลือกกันเองผู้สมัครเลือกกันเองในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะครับ อันนี้บัตร ก็จะมีชื่อกลุ่มนะฮะต้องระบุมีชื่อกลุ่มแล้วก็จะมีหมายเลขผู้สมัครในกลุ่มของตนเองเท่านั้นครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับพอรอบที่2เป็นบัตรที่รอบเลือกไขว้เนี่ยนะครับก็คือแบ่งสายเลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่นนะครับอันนี้เนี่ยในสายหนึ่งก็จะมีอยู่5กลุ่มนะครับ5กลุ่มอันนี้
ค่ะ
โดยการเรียงหมายเลขเนี่ยก็จะเรียงในแต่ละกลุ่มก็จะเรียงตามตัวอักษรอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับแต่ว่าพอเวลาเลือกเนี่ยนะครับในรอบเลือกไขว้เนี่ยนะครับในบัตรก็จะระบุว่าเป็นสายกสายขอสายคอแล้วก็ มีกลุ่มใดบ้างที่อยู่ในสายกอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วผู้สมัครเนี่ย จะต้องเลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่นก็ตามหมายเลขที่กำหนดที่นำเรียนไปแล้วครับในระดับจังหวัดระดับประเทศก็เช่นเดียวกันครับ
อืมค่ะ ค่ะ แล้วในตอนนี้เนี่ยเราใช้ระบบเลือกกันเองนะคะท่านผอ.คะในแบบนี้เนี่ยประชาชนอย่างเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ดูได้เห็นในเรื่องของการนับคะแนนบ้างไหมคะ
ในการนับคะแนนเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้นะครับว่าจะต้องกระทำโดยเปิดเผยนะครับแต่การลงคะแนนต้องเป็นลับนะแต่ว่าพอเวลาการลงคะแนนในภาพรวมต้องเปิดเผยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะประชาชนทั่วไปนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปสังเกตการได้ฮะไปสังเกตการดูได้ครับ
ค่ะ สังเกตเข้าไปสังเกตการยังไงคะหรือว่ามีการถ่ายทอดให้ได้รับชม
ในส่วนการถ่ายทอดเนี่ยนะฮะในตัวกฎหมายจะห้ามไว้นะฮะถ้าผู้ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยจะไม่ได้ให้เปิดโอกาสให้สำหรับถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรไว้ได้นะครับเพียงแต่เข้าสังเกตการสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะฮะซึ่งในส่วนของสำนักงานกกตเองเนี่ยหรือส่วนของอำเภอเนี่ยนะครับหรือจังหวัดหรือระดับประเทศเนี่ยก็จะมีจุดที่ให้ประชาชนสามารถเข้าไปสังเกตการเข้าไปดูได้นะครับโดยในขณะการเลือกเนี่ยนะครับในตัวระเบียบนะฮะก็กำหนดด้วยว่าจะต้องมีการบันทึก ภาพไว้นะฮะ
ค่ะ
ทุกจุดที่การลงคะแนนทุกกลุ่มครับ
อืมเอ๊ะแล้วอย่างนี้เวลาที่ช่วงนับคะแนนคนที่ไปสังเกตเนี่ยจะสามารถทักท้วงผลการนับคะแนนไหมได้ด้วยไหมคะ
ช่วงนับคะแนนนะครับก็ นะครับก็เรียนอย่างนี้ครับว่าในลองนึกภาพว่าในวันลงคะแนนเนี่ยนะฮะจะเป็นหอประชุมแล้วก็จะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็จะมีแถบ ดำแดงกั้นอยู่ซึ่งเป็นปริมณฑลในการที่จะใช้ในการลงคะแนนหรือในการเลือกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่จะสังเกตการได้ใกล้ชิดที่สุดนั่นก็คือผู้สมัครด้วยกันของแต่ละกลุ่มนั่นแหละครับซึ่งจะอยู่หน้าที่นับคะแนนเลยนะครับก็จะเห็นได้ชัดแต่ประชาชนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็นครับในจุดนี้นะฮะ
โอ้ ก็คือผู้สมัครต้องคอยมองคอยจับจ้องกันเองถูกไหมคะ
ครับตรวจสอบได้เลยครับตรงนี้ครับได้ครับ
โอ้และแบบนี้มีในเรื่องของกรณีบัตรดีบัตรเสียไหมคะกำหนดเรื่องนี้เอาไว้ยังไงบ้างไหมคะผอ.
เรื่องบัตรดีบัตรเสียนะครับตอนนี้ก็กำหนดอยู่นะครับกำหนดไว้แล้วแต่เพียงแต่ว่าเดี๋ยวจะชัดเจนอีกทีนึงครับว่าลักษณะบัตรดีบัตรเสียเป็นอย่างไรบ้างซึ่งในการเลือกกันเองนะฮะการลงคะแนนเนี่ยในตัวระเบียบกำหนดให้เขียนเป็นเลขไทยนะฮะเขียนเป็นเลขไทยซึ่งระเบียบก็มองว่าถ้าเป็นเลขไทยเนี่ยมันจะมีจุดที่อาจจะเสียหรืออาจจะสับสนได้มากกว่าเลขให้เขียนเป็นเลขบิกเลขอาราบิกโทษทีนะฮะขออภัยให้เขียนเป็นเลขอาราบิกนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเขียนเป็นเลขไทยแล้วเนี่ยมันอาจจะสับสนนะฮะระหว่างเลข7เลข9อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับ
อ๋อเลข9กับเลข7เลข8มันอาจจะสับสนกันถ้าบางคนเขียนไม่ชัดเจน
อาจจะสับสนครับ ครับแล้วบางคนอาจจะไม่ถนัดเขียนเลขไทยครับในตัวระเบียบก็เลยกำหนดว่าให้เขียนเป็นเลขอาราบิกครับในการเลือกผู้สมัครเนี่ยต้องเขียนเป็นเลขอาราบิกเท่านั้นครับ
อืม
ครับในส่วนของลักษณะบัตรดีบัตรเสียก็หมายความว่าถ้าเกิดในตัวในแต่ในระดับซึ่ง
ผอ.
กำหนดให้เลือกได้ให้ผู้สมัครได้ไม่เกิน5หมายเลขอย่างเงี้ยนะครับถ้าเลือก6หมายเลขนี่เป็นบัตรเสียนะครับก็จะเป็นบัตรเสียแต่ถ้าเลือกน้อยกว่าก็ดีบางส่วนครับส่วนครับก็ดีบางส่วนก็ไม่จำเป็นต้องเลือกทั้ง5หมายเลขไม่จำเป็นต้องครบครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบัตรดีครับ
ค่ะ อย่างนี้ทางกกต.มีการประชาสัมพันธ์หรือว่าอบรมสำหรับผู้สมัครด้วยไหมคะเพราะว่าในการเลือกครั้งนี้มันค่อนข้างใหม่เลยทีเดียว
ครับก็เราจะรู้ยอดผู้สมัครที่แน่นอนว่าใครสมัครบ้างเนี่ยนะครับก็หลังจากปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีการเลือกเนี่ยนะก็จะมีการ
ค่ะ
อบรมนะครับมีการชี้แจงนะฮะมีการชี้แจงแล้วกันครับมีการชี้แจงในการที่ได้หมายเลขอย่างไรที่กำหนดไปแล้วนะฮะการบัตรมีลักษณะอย่างไรแล้วก็การลงคะแนนจะทำอย่างไรการจะต้องเขียนด้วยเลขไทยเลขอาราบิกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะต้องเข้าคูหาทำอย่างไรหย่อนหีบบัตรอย่างไรลักษณะบัตรดีบัตรเสียเดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์ครับในวันเลือกของแต่ละระดับครับ
ก็ต้องชี้แจงให้เข้าใจอย่างถี่ถ้วนก่อนใช่ไหมคะ
ครับครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อันนี้ขออนุญาตถามเผื่อนะเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยอะไรมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ในเรื่องเหตุสุดวิสัยถ้าหากมันมีเหตุสุดวิสัยหรือว่าเป็นเหตุจำเป็นที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถนับคะแนนต่อไปได้แบบนี้ต้องทำยังไงคะท่านผอ.เพราะว่าตอนนี้ประชาชนเขาจับตารอสวกันมากมายเหลือเกินนะคะ
ครับก็คือในตัวกฎหมายเนี่ยนะกำหนดให้ในวันเลือกนะฮะแต่ละระดับไม่ว่าจะเป็นระดับอำเภอระดับจังหวัดหรือระดับประเทศเนี่ยเป็นวันเดียวกันทั่วประเทศแล้วก็จะต้องดำเนินการให้จบในวันนั้นนะครับในการเลือกเนี่ยนะครับให้จบในวันนั้นแต่ยกเว้นไว้ว่าในกรณีที่มีเหตุอุทกภัยอัคคีภัยหรือมีเหตุจำเป็นอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะขยายเวลาหรือเลื่อนได้ครับเลื่อนวันเลื่อนในสำหรับหน่วยนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเลื่อนการลงคะแนนไปได้ครับ
ค่ะ อ๋อแล้วก็จะมีการเลื่อนออกไปได้ถ้าหากเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้น
ครับแต่ถ้าโดยปกติไม่มีเหตุจะต้องจบวันนั้นครับจะต้องรู้ผลวันนั้นเลยในแต่ละระดับนะครับในแต่ละรอบนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ร่วมพูดคุยกันกับคุณอำนาจผุษดีนะคะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีแล้วก็คาดว่าในอนาคตอาจจะได้พูดคุยกันอีกนะคะสำหรับเรื่องสวชุดใหม่ในปีนี้นะคะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.
ค่ะสวัสดีค่ะ